ลองยื่นอีกสักครั้งจะเป็นอะไรไปนะครับโอ้โหมีรายงานว่าเสือใต้บาเยิร์นยังไม่ยอมแพ้นะครับเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สามโน้มน้าวให้สเปอร์ปล่อยตัวแฮร์รี่เคนออกมาให้ได้นะครับโอ้โห ไม่ยอมตัดใจนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Times นะครับบอกเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังวางแผนยื่นข้อเสนอครั้งที่สามเพื่อคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าคนเก่งของไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ เคนเหลือสัญญากับสเปอร์อีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับและได้แจ้งกับทางสเปอร์แล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะอยากย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แม้สามารถย้ายได้ฟรีนะในซัมเมอร์หน้าแต่คาดว่าบาเยิร์นจะยื่นข้อเสนออีกครั้งหนึ่งเมื่อสเปอร์กลับมาจากการทัวร์ปรีซีซั่นที่ออสเตรเลียประเทศไทยรวมไปถึงสิงคโปร์ในสิ้นเดือนนี้นะครับสเปอร์เนี่ยประเมินค่าตัวของแฮร์รี่เคนไว้ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์และถึงแม้บาเยิร์นไม่น่าจะยื่นถึงตัวเลขจำนวนนี้แต่พวกเขาก็หวังเจรจาเรื่องค่าตัวกับทางสเปอร์ได้ก่อนหน้านี้ครับสเปอร์ได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วสองรอบครั้งล่าสุดมูลค่าราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์โดนปัดทิ้งอย่างไวนะครับสเปอร์ไม่เอาอังเก้ปอสเตโคกูกุนซือของสเปอร์ยืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยกับอนาคตของแฮร์รี่เคนและหวังว่าเรื่องนี้จะไม่ยืดเยื้อจนเกินไปเมื่อศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้จะกลับมาลงสนามในฤดูกาลใหม่แล้วนะครับอืมอนาคตของแฮร์รี่เคนก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามมาจนถึงทุกวันนี้นะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ใจเขาใจหนึ่งก็อยากจะไปที่บาเยิร์นมิวนิก ถ้าขายผมก็พร้อมไปบาเยิร์นแต่ถ้าไม่ขายผมก็พร้อมเล่นให้กับสเปอร์อีกหนึ่งฤดูกาลนะครับแต่ขอไม่ต่อสัญญาใหม่แค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่แฮร์รี่เคนมีจุดจำนงไว้นะครับ